เอาพี่น้องผม ควนทวนทวนพี่น้องควนทวนทวนพี่น้องผม
น้ำ
เอา
หนึ่ง
จับไปจับไป
ว่า
นี่เบิ้ง
เอา
นี่
ลุยมา
อืม
มันสิได้มัก
จับซ้อยรวดมันบ่
ว่า
มันบ่ได้ลวกมือขนาดใดปานนั้นดีเด้นะเอา
ปาด
เป็นจังไดเจ้าวะ
อืด
แซ่บบ่สั่น
มันต้องกรอบ
อู
มัน้ต้องกรอบ
เอาตัวจีบ
มันต้องกรอบ
ว่าบ่ครับ
ว่า พระพุทธเจ้าอยู่หมองใดเกิดหมองใดก็
ถ้ามาเป็นบางเสีย
อืม
ยังสั่ง
อ่ะครับยินดีต้อนรับบ่าวเกาหลีเด้อพี่น้อง
ว่าไง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเออโทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อแบบนี้อืม
เด้อมาจากอุดร อืมท่องเทื่องก็มีใส่ มาบ้านมีหอดท่องใส่บาทเสียนายแม่กินจักปีกว่าอันเอาเว้าตรงๆดู หึ
ยังบ่ทันมีกำหนดครับ
เพิ่นปีหน้าเราบ่ให้มี <laughs> คัน เจ้าของขี้ไร่หนึ่งเพิ่นมีฝีมือด้านการตัดผม มีฝีมือด้านการเย็บผ้าทุกอย่าง คือว่าง่ายไปอยู่ไสก็บ่อดตายเอา
คนที่อยากพ่อ
อยู่ที่เราสิเอาฝีมือเรามาใส่ตอนใดบ่ฮู้
ว่า ว่า
ว่า
จัดให้
จัดให้ อืมเอา
อ่ะประเดิมซะก่อนเนาะประเดิมซะก่อน
ครับผม
ตัวครับผม
เอาเลยครับ
ไปเรื่อยๆ
บ่แซ่บป่วย
เอาไอ้ใช่
ห่วย
กล้าเว้าเลยแก้วดีขนาดนี้บ่แซ่บ
ต้นตัว
อันนี้บ้านมีเขาเอิ้นหยังนี่
ป่วย อ่า
เอาหนังหมู
ดอกจอกครับ ดอกจอก ดอกจอกงัว
ดอกจอกคือกันบ่
ดอกจอกอันนี้ขอบกระด้งอยู่มั้งนี่ แม่นบ่วะ
เดี๋ยวเออ
ดอกจอกแล้วเนาะแนวนี้
มึงเห็นเป็น
เอา
เอาดอกจอกดอกจอกดอกจอกพี่น้อง
บ่
มา
อืม
ว่า
ขออนุญาต
บาทคำ
บาดคำเด้อ
อืม
จะใส่ต่อสมบ่ถนัดวะ
ขออนุญาตบาทคำเด้อผู้ใดบ่กินสุกติ
เอ้ยนี่สุกครับ
อืม
เบิ้งแก้ว
อืม
ว่า
อืม
บ้าวมีเฮ็ดไห้คมคม
ว่าเหีย
อืม อืม
เอา
ว่า
มาลุย
มาพี่น้อง
เอาให้เลย
หนึ่งสองสาม
ตามจวดไป
มาลุย
อืมจวดไป เป็นจังได
เออ
อืม
มาตรฐานครับ
ผ่านอยู่
กรอบดีปะ
อืมผ่าน
นั่น
เชียอยู่เชียอยู่
แซ่บอยู่ครับผม
ใส่กันเลยกัน
ความหวังนี่ได้ว่าอย่าง
เห็นไหม
เอาเอาเอาทางนี้จ้าจับจับ
ถ้าตัวบ่มีสั่ง
เอาทางขวางทางขวาง
ของที่แล้วน่ะ
ว่า
แม่นนี่ละ ของดีมีหน่อย
เป็นน้ำมีดนะพวกเขาเหรอ
เขา
จากจากเจ้ากิน
นี่แหละเขาว่าคนจังบ่ย่านเมียมีดมีดบ่เขาคันคนมีดเขาย่านเมียดิ
เอารถว่าจะแซ่บ
มาพี่น้องผม ดอกจอก คันเทน่านี่คันเทน่าเป็นแผ่นอ่ะ อืมแก้ว
ยัง
ครับว่า
แก้วอ่ะอืม อุ้ยเทพว่ะ
โอ้ยแซ่บดีแม่สวรรค์มากขึ้นอย่างเดียว
บ้าวเกาหลีนี่เน้นของสุกเด้อ
อืมอืม
ของดิบบ่บ่บ่มักปานใด
ทุกละ
อืม อืม
มาจากช่องวัน
อ่าเฮ็ดคลิปอ่าอีหยัง
อืม
กินเนื้อกินหยังแล้วบ่นั่นปานใดแหมก็บ่บ่ได้บ่ได้ไอ้นั่นดอกบ่ได้บุหรี่อิหยังดอกแต่ว่าก็
อืม อืม
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
คือ
ทำคลิป
บ่มักปานใดนะ
กินแล้ว
อืม
บ่มาก
ครับ
แต่ว่าแซ่บ
อืมแซ่บทางแซ่บนะ
แม่นบ่
<coughs> แบบนี้กินได้ปะ
ได้นี่แหละของโปรด
ของโปรด
ว่า ยมใช้คลิปนี่ละ ใช่ห้องกูอยู่กี่คน
อืมยังยัง
เฮ็ดคลิปมันจะ
เอาแม่มิด ลุยแม่
ฮะ อามีบ่
อืมปอบ
ปอบกะหัง
อืม
<laughs> ก็ถามเบิดบานนี่
บ่จักทำเฮ็ด
ขวัญใจไว้เด็ก
อืมสนใจไว้เด็ก
อืมขวัญใจเด็กหน่อย
เด็กหน่อยติดตามดีคือหยังเนี่ย
สั่งไป ถามกินเนาะ แก้วว่าครับผม มีมีเป็นยังทางว่าเรา เราเมือง
ดอกจอกยังเลือดยากอยู่ดีกว่าซอยตอนหน่อยๆเอาเป็นหยังจ้ะ
ยังสั่ง เพื่อไทย
อืมซอยตอนหน่อยๆให้เราเป็นหยัง
ว่า
แก้ว
ตั้งแต่หมาตั้งทำ
สำหรับผู้มีแขว มาคักๆเลยพี่น้อง
ว่า
อืมกรอบคือมันดีแล้ววะ
คัน คันบ่มาบัดนั้นจ้างนี่บ่ได้กินเด้อ
แม่น
อีหลีตะกี้ มันก็อยากกินอยู่แต่ว่าหั้งบ่คิดพ้อจักเที่ย
ครับ
ก็เลยมาพ้อ
ยังสี่
บะหมี่
โอ้
ใส่เข้าไป มาลุย
ว่า
อืม
ว่า ดังดัง สุดยอดบ้าน
ไล่มาออกไปเนี่ยนะมันใกล้พวดไหม
ก็ตั้ง
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เสะ
ออกมา
เสะ
ก็ตั้งมากูเลย
มันหูจักบ่เข้ามาเป
ไม่จักเลยว่า
ควาย
ป๊าดตัว
ซอยพอลุงซอยซอย
ยัง
พี่น้อง
ควนทวนทวนพี่น้องควนทวนทวน
แม่นครับผม
ป๊าดอันนี้เขาเอิ้นหยังก่อดอกดอกจอกติ
ทวนทวนทวน ดอกจอกมันขอบกระดงวะคือตาเขิงวะ
ไม่จัก
อืม
ถึงกระดง
แนวเลี้ยงม่อน
อืม
แต่ว่า ใช่
ทวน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  ทวนทวน
จึงบ่มีท่านว่าเจ้า
อืมแก้ว อืม
ไอ้ท่าน
ซอยตามใจฉันเนาะ
อืมมันก็
ท่านตัวครับ
ซอยเอาแบบตามใจฉันเลย
แม่น
ไว้ ได้กิน
เอ้าเจ้าคำใหญ่เลยเหรอ
โอ้แม่ โอ้ยเฮ็ดเสือ
อืมง่าย ดูบ่อย
บอกกินเลย
น่าว่ามันอีก ง่ายกว่านี้อีก
บ่น้อยก็นั่นอีก
ไม่ว่างก็มันเนี่ย
พอเฮ็ดเสียว่าหยัง
น้อยก็นั่นกัน
ข้าวข้าเอาว่างไว้ข้าวข้า
ว่าการแสดง
มันอยู่ข้าวข้า
น้อยก็นั่นก็ ฟักเอาซั่นแล้ว บ่อีหลีบ่กินบ่ได้ปานนั้นเด้อ
มั่วเจ้าชั้นจากบ่เอชั่นนี่
อืม อืม
เออเอาแต่แอกรถ
อืมไปแล้ว
เฮ็ดสั่นตัวตอนนี้ไง
อืม อืม
อืมทิมพูนพุ่นย้อนทิมพูนน่ะทิมแม่ม้าพุ่นน่ะ
แม่นบ่ อ่าบ่มีทิ่ม
เบิ่ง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 
เดี๋ยวก็สิลงกินอีกล่ะ
จักถึงนี่จัก
ผมกินก็เป็น มาไม่เรียวยำบ่ได้บ่
อันบ่กินตัวละ
บ่กรอบได้ดิ
ว่า
เอออันแนวอันแนวแนวจังสี่แม่เขาให้แม่กะล่ำ
อ
แม่บ่หยังครับผม
ื ม
ค่ามะเร็งนี่
บ่หวาน
อืมเอา
พวกมะเร็งนะ
มือเลี้ยงอยู่ได้
เอาอัน ปะลี่เจ้ามีเบาหวานอยู่บ่ปะลี่
เขาบ่รอพ่อ
อืมเอออยากกินอยากกินห้ามกิน
กินเลยบ่หยังดอกบ่เกี่ยว
มีเศร้าเศร้าเศร้า
ค่อยกินพ่อจบ
โอ้คือพุ่งดีแท้วะ
เนาะ อุ้ย
เขาเจ้าเอามาแต่ไสวะ
ก็แซ่บดีเถอะวะ
บ่มีข้อเล็กเนาะ
เอามาจากเมืองนอกเลยดิ นำเขาเลย
นอกอุดรข้าหมูนี่นะครับผม
จังหวะ โคตรเด็ดอ่ะ
นำเขาเลยเนาะ
อืม ดีดีดีงามพุ่นลุง
บ่ลาวก็เวียดนาม
อืมจะว่าบ่โก้บ่โก้ปัญหา
แม่นโก้ปานหัน
ว่า เออ
ตัวไอ้บ่ไอ้สมศรีมากินน้ำกันนะ
เอาแม่โทรมาโทรมา
อืม
บ่จักแซ่บบ่
ไม่ใช่หรอกว่าไอ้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 สมศรีเราคู่มือไปยังไงคือโทษแล้วมากินเขาวนำนี่ ฮะ
เพราะว่าโดนแล้ว
มา
อืม
กินสร้างให้จิบเจ้าอยู่ รู้จัก
อืม
เฮ็ด
แซ่บกว่าสบายนางบอกว่าไปเอาอีกอยู่เด้อเอาไปไปสิลงไปอีกอยู่มื้อนี้
ให้จิบ
เอามาอีกเลยไอ้ลงลงเอามาก้อยมาย่ำเนาะ
เออพอดีเอาเจ็ดไปเปลี่ยนพร้อม
อืม
เอาจากอยู่
ไว้เปลี่ยนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยมันเก้นี่ถังนี่ไหม อ๋อ
ว่า สามสี่ห้า นี่ยังไม่จักเจ้าพนสบายนั่งเนาะโอ้สบายนั่งเนาะ
ยายท้องแล้วพร้อมแล้วตอนนี้ เปลี่ยนเจ็ดอืมแต่ว่า
บ่บอก บ่ว่า
จับไป
เออ
จัด
เมื่อสิไปจังไดเปลี่ยนอีกก็ได้บ่ได้ว่าเดะล่ะบ่ได้ยาก
บ่จักเอาจัดทำนี่พ่อ บ่ยาก กินมื้อใดสั่งบ่เอา
เนาะ
โอ้บักคักเลย ป้าผมบ่เคยกินปานนั้นเทื่อเดะ
เอาบ่กินกิน
แบบนี้
เขาเรียกว่าแซ่บ
ซื่อๆบ่
มันก็แซ่บอยู่ล่ะทางแซ่บเนี่ยแต่ว่า
อืม
เอากินได้บ่ซั่น
บ่เคย บ่เคยได้กินแหม
ว่า
น่าเขาก็ไม่เคยออกสอบว่า
แม่นบ่คิดพ้ออย่างมากก็สบายนาง ขาวๆแม่นบ่
แม่นบ่สบายนั่ง
ฟอกขาวมา
ถ้าบ่มีใครเลยครับผม
แก้ว ว้าว
มาลุย
เลยลองเบิ่ง
บาดดอกจอกน้ำจิ้มมันสิอยู่ในไอ้
แม่น
แม่นต้องลองตังแรงกันบ่อืมเงิน
อมน้ำจิ้มได้ดีอ่ะ แม่น
มาพูดน่ะเต็มอยู่พี่น้อง
ว่า
ลุย
อ้าว
มาอันนี้อนุญาตประคำเลยครับเด้ออันนี้ฝากอ่า เอฟ ซี ของเบามีเด้อ
มี บ่มี
มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
เอาเลย
ลุย
ว่า ตายตายเยอะหยัด
ลงใจ
รู้สึกว่ามันกรอบนะ
เออ
อืม
ความบ่
กรอบ
บ่คิดว่า คือราคาซ้ำนี่บ่น่าเชื่อว่าสิแซ่บหลายกว่าราคาหลายนะ
ความความบ่ความความบ่
เอาตรงๆหึ
ความความบ่
อืม
แต่กี้ผมบ่คิดพ้อว่าสิกินจักเที่ย
อืม
โอ้ยเยอะขึ้นว่าบ่ตัวเทียบตัวเด่น
อืม
เอากินบ้านป้ายางเออบ้านป้ายาง
เอาอยู่วะ บ่เอาหรอก
เอาเรา
เอาอยู่วะ
ที่ถามหู
เอาอยู่วะ
ถามว่า
เอาอยู่วะ
แอคชั่นเอาวะ
อืมเอาอยู่วะ
เอา
บ่ตามถามตาม
ถามว่า
นี่ตั้งอยู่นี่ตั้งอยู่นี่เอาเลย
ความตั้งใจคือว่า คันบ่มาคันบ่มาเป็นสร้างนี่มาเจอกับช่องอีสานบ้านเขาเองกับบ่าวมีนี่
ความรู้หรอก
ความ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 
ก็สิบ่ ก็สิบ่กินบ่ได้กินแบบนี้นะ
อืม
บ่กินบ่ครับ
อืม
อืม
ผม
อืม
อยากกินอยู่แต่ว่าบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้
ถ้าเจ็บ เอ้า
อืม
ส่วนมากสิเป็นสบายนางกันบ่
แม่น เขาสิบ่เอามาลองซื้อที่ครั้งแรกคือกันนี่ที่มากินจังซี่
มันก็สุดยอดตัว
เอามาลองซื้อบ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บปานนี้พี่น้อง
มันบ่เหนียวไหมพี่น้องมันกรุบกรอบดี
อืม มันกรอบ
อืม
แซ่บบ่ครับผม แซ่บ
บ่แซ่บ
ว่าแอคชั่น
แก้ว
เดี๋ยวผมเจียวเนาะ
แล้ว เอ้า
ที่ลาสร้างมันเถอะ ก็สร้างมาเถอะ เฮ้ยทำสามสี่ก่อนว่า
อืมมาเจ้
อันยกที่ปู่ว่าเฮียกูอยากไง
พอหมูข่อยไปเจ้าของโรงเรากับโรงงัว
พูดว่าว่าจักครับผม
ได้กินคู่มื้อ
คุณเขาเรียกกัน
ผมจะเอาคอนเทนต์ของ
คนเช่นผู้ใด
หนุ่มโพชัยบ่
อืม
บ่าวโพชัยบ่
ผู้ใส่บ่มาผู้ไผบ่สำบายหูเลย
บ่
บ่สิ
ลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
มา
เอาปมือจิ้วบ้างบ้าเกาหลีขอปมือจิ้วนะขอช็อตปมือจิ้วนะ
แม่น สิคือบ่
อ่า
อืม
ลองมาเด้อ
เอา
เออ
ก่อนเราลาพระจ่าพี่น้อง
อืมผ่านบ่พอผ่านบ่พอ
ขอบคุณทุกแรงทุกทับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่า
ผ่านบ่ผ่านลองเบิ่ง
จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง
ลองเบิ่ง
คำปมือจิ้ว
บ่
คำปมือจิ้ว
บ่เก่งเอ
คำปมือจิ้ว
อ
โอ้ย
เออสุดยอด
ผ่านบ่
แล้วผู้พันนี่ก็ว่าโอ้ย
โอ้ย
ยังสั่ง
เย็นนี้เลียนแบบบ้าโพไส้เบิดละพี่น้องคำปูมือจิ้วเขาว่า ที่เด็ดแนวนอน จุดขายของบ้าโพไส้ไปจดลิขสิทธิ์ไว้เด้อเจ้าโพไส้ขั้นสันบ้าเกาหลีกับไอ้โกเมียดเอาไปเลียนแบบเบิดแล้วได้เจ้า <laughs> อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม
อืมบ่ผ่านแล้วเรา ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณทุกทุกทุกสายครับผม
อืม
ได้กินไหม
อืม
ปลา เอาท้ายภาพนิ่งมา